วันนี้ลอยกระทง บุญนั้นส่งแสนสุขใส พวกเราทั้งชาวไทยได้กราบไหว้แม่คงคา ทุกคนบูชาศีลทั่วแผ่นดินรู้คุณค่า ได้อาบดื่มใช้มาเรารู้คุณค่าทดแทนคุณ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูเอิญในภาคเรียนที่สอง แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จึงทำให้มีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นแล้ว เราจะมาพบกันในห้องเรียนเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้เราพบกันในกิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยลอยกระทง ก่อนอื่นเราไปดูสาระที่เด็กๆควรเรียนรู้กันก่อนเลยนะคะ หนึ่ง ความเป็นมาและความสำคัญของประเพณีลอยกระทง สอง ส่วนประกอบของกระทงและการชั่งน้ำหนัก สาม การจมการลอยของกระทง สี่ สรุปผลการทดลองการจมการลอยของกระทง และ ห้า ทบทวนความสำคัญ การดูแลรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำค่ะ โดยในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความเป็นมาและความสำคัญของประเพณีลอยกระทงกันค่ะ ประเพณีลอยกระทงนั้นมีมาแต่โบราณ โดยมีคติความเชื่อหลายอย่าง เช่น เชื่อว่าเป็นการบูชาและขอขมาพระแม่คงคา เป็นการสะเดาะเคราะห์ เป็นการบูชาพระเจ้าในศาสนาพราหมณ์ หรือเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทเป็นต้น การลอยกระทงนิยมทำกันในวันเพ็ญเดือนสิบสองของทุกๆปี อันเป็นช่วงที่น้ำในแม่น้ำลำคลองขึ้นสูง และอากาศเริ่มเย็นลง แต่ในปีนี้วันลอยกระทงของไทยตรงกับวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ กิจกรรมวันลอยกระทงที่มักปฏิบัติกันในปัจจุบัน การจัดขบวนกระทง การปล่อยกระทงลงในแม่น้ำ การปล่อยโคมลอย การจุดพลุและดอกไม้ไฟ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับคลิปกิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยวันลอยกระทงที่เด็กๆได้รับชมกันไป ในวันนี้คุณครูเอิญมีคำถามชวนคิดมาให้เด็กๆตอบกันด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่ง วันลอยกระทงของไทยปีนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ ข้อที่สอง ภาพในข้อใด คือภาพกิจกรรมการปล่อยโคมลอย เมื่อเด็กๆได้คำตอบแล้ว อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาอวดคุณครูและเพื่อนๆบ้างนะคะ